พี่ไหม แต่ว่ามันอยู่บนดอยไงมันก็ต้องแบบแบบแบบ
มึงจะบินบินบินอีกแล้ว เรื่องบินนี่ได้ยินมาตั้งแต่ไม่รู้จักจนรู้จักจะบินอีกแล้วโควิดยังไม่หมดบินไปต่างประเทศไม่ได้ก็จะต้องบินในประเทศขึ้นมาอย่ามาสัมโอ้ย โอ้ยกินเลิกสงสา
ไปไปพลอยไปหาคนอื่นไป
ร ขอบคุณนะพี่ดิกกี้ ทุกคนก็รอเล่นนะก็จริงพี่เจ็บ
มึงกดนัตตี้ทำไม
แล้วมึงเป็นอะไร
นัตตี้เป็นไงตัวหอมไหมหอม
เดี๋ยวไป
ไหวแล้วนะร้อนแล้วนะ
อุ้ยปวดอีกแล้ว
โลโมโหแล้วนะเล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่องไฟอสูรขึ้นแล้ว
สั่นสั่นแล้วก็พอกเข้า สั่น
เอาดิ สามารถ
นี่เขาไปเรียนตบหัวจากพี่บอลเชิญยิ้มมาแล้วนะ
สามารถ
ผมรักคุณนะคุณเติ้ล ผมดีใจนะ ผมมาเจอคุณอะ พูดดีเลยเนี่ย
เราอย่าไปเราจะไปเผยธาตุแท้เราสิ
ซูมแล้วครอปส่งให้กูด้วย ครอปทะเลครอปไอ้พวกทะเลครอปวิวสวยนะวิวอะไรสวยๆเนี่ยเอ้วิววิววิวสวยลงเนี่ย เฮ้ยน้องไปชงโกโก้ให้พี่กินดิ หัวกูมันลูกปิงปองอะ
ครับให้น้องไปนะ
โอเคเมาส์เดี๋ยวไปเอาเพิ่มนะพี่มีอีกหลายตัวเลยยังไงอะ
เอาอีก
อุ้ยด่าไอ้เหี้ยด้วยเฮ้ยทำไมอะ เมื่อวานกล้องมาอยู่ตบผมไปทีนะโอ้โห
หลุดครับหลุดครับใช่
อยู่ดีผมนั่งเฉยๆเลยผมไม่ได้อะไรเลย
ไม่มีทางนะเฉยๆไม่มีทางตบ
แปะโอ้โห ผมก็เด้งงี้เลยอะ
เมื่อวานพูดอะไรไม่รู้เกี่ยวกับศิลปินแจ๊สนี่แหละแล้วก็พูดว่าจะทำเหมือนศิลปินแจ๊สสักอย่าง
ยอดเพลงแห่งยุคให้กับคุณผ่านไลน์เมโลดี้โหอย่างนี้ถ้าเกิดอยากจะส่งเพลงให้ส่งให้สาวอะไรก็ส่งได้ด้วยเลย
เฮ้ยเออ
ไม่ไม่ได้พูดถึง เอฟ ซี ถ้าเกิด เอฟ ซี อยากจะส่งเพลงให้สาวไง เข้าใจป่ะถ้า เอฟ ซี อยากจะส่ง
มือเร็วหนูขอโทษ
ส่งเพลงให้สาวอ่ะส่งได้เหมือนกัน
จะไหนบอกรหัสหน่อยเร็วกระซิบ
อ๋อฝากมือถือแต่ไม่บอก
เขาไม่เขาบอกว่าคนเราถ้าจะคุยกันอย่ารู้รหัสมือถือไม่ดี ไม่ดีไม่ดี ผมจะไปเที่ยวกับแก๊งเขา
เอ้ย
เพื่อนผู้หญิงสวยเยอะความฝันผมเลยแก๊งเขาน่ารักทุกคน
เฮ้ย แข่งกันหวาน
ผมเสียใจว่านัตตี้คู่ใครอะนัตตี้คู่ใครอะ
ให้มันต้องใจเย็นอยู่นะ
ลงไปก้อยมึงรู้ป่ะว่าจริงๆแล้วอะกูรักนัตตี้กับดีมเว้ย ไอสัตว์ตบแล้วหายติดอ่างเลย การแสดงการแสดงไม่เจ็บผมชอบผมชอบ
แต่ดังมากเลยอะ
แต่ดีมือมือมันดี นี่รอยเขาออกห้อง เร็ว
นี่ มีวิชา มีวิชา
เดี๋ยวนี้มึงมีวิชาแบบเพิ่มทักษะอีเวทขึ้นมาเหรอ เฮ้ย บอกบางทีกล้องไม่มีนะมีนะตบกูนะมึง
เหรอ
กล้องไม่มีด้วย เน้นกลางหน้าผากกูเลย